ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเสริมนะคะของการหาผลลบโดยการตั้งลบแบบที่มีการกระจายกันนะคะ มาดูตัวอย่างที่1กันเลยนะคะตัวอย่างที่1บอกว่านะคะ542นะคะถูกลบด้วย317นั่นก็คือ ตัวตั้งเป็น542ตัวลบก็คือ317นะคะจะมีการกระจายเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีเลขโดดในบางหลักของตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนั่นเองนะคะ อันดับแรกเลยนะคะเรามาเริ่มทำโดยการเขียนเลขโดดในแต่ละหลักของทั้งตัวตั้งแล้วก็ตัวลบให้ตรงกันนะคะ เหมือน542ถูกลบด้วย317นะคะ อย่าลืมนะคะเขียน โจทย์เสร็จแล้วทุกครั้งขีดเส้นใต้1เส้นนะคะเส้นใต้นี้จะบ่งบอกก็ได้ว่าไม่มีโจทย์แล้วนะเราสามารถทำการบวกลบกันได้เลยนะคะ เหมือนเช่นเดิมนะคะมาพิจารณาการลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ เราจะลบจากข้างหลัง ไปข้างหน้าไปหลักถัดไปเรื่อยๆนะคะ ข้อนี้นะคะบอกว่า2หน่วยนะคะตัวตั้งคือ2หน่วย2หน่วยถูกลบด้วย7หน่วยซึ่งตามความเป็นจริงแล้วนะคะเรามีแค่2แต่ลบออก7ไม่ได้แน่นอนนะคะจึงมีการกระจายเกิดขึ้นนะคะเหมือนชั่วโมงที่แล้วนะคะ ตัวที่จะกระจายให้ได้นั่นก็คือหลักถัดไปนั่นก็คือหลัก10นั่นเองนะคะ หลัก10นะคะกระจายมาให้หลักหน่วย หลัก10ให้มา1 10ให้มา1 10หรือ ถ้าแปลงเป็นหลักหน่วยก็จะได้เป็น10หน่วยนั่นเองนะคะ ให้มา1 10หรือ10หน่วยนะคะเพราะฉะนั้นจากเดิมเรามีอยู่แล้ว2หน่วยได้มาเพิ่มอีก10หน่วยก็จะกลายเป็น10บวก2ซึ่งนั่นก็คือเรามีอยู่12หน่วยแล้วในตอนนี้ แล้วก็4หน่วยของ40ของเรานะคะให้มา1 10ก็จะเหลือเป็น30นั่นเองตอนนี้นะคะการลบในหลักหน่วยเราสามารถทำได้แล้วเพราะเรามี12หน่วย ถูกลบด้วย7หน่วยนั่นก็คือมีอยู่12ลบออก7นะคะจะได้ผลลัพธ์เป็น5หน่วย ต่อไปนะคะพิจารณาการลบในหลัก10นะคะ30นะคะลบ ถูกลบด้วย1 10ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น20นั่นเองนะคะเมื่อเราลบในหลัก10เสร็จแล้วนะคะก็ไปพิจารณาการลบในหลักร้อยนะคะ500ถูกลบด้วย300ก็จะเหลือ200นั่นเองนะคะเขียน2ในหลักร้อยนะคะเมื่อเราได้คำตอบแล้วนะคะก็อย่าลืมขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ ต่อไปนะคะเราก็เขียนคำว่าตอบนะคะคำว่าตอบกับคำว่าวิธีทำให้นักเรียนเขียนให้ตรงกันนะคะ คำว่าตอบจะเขียนตรงกับคำว่าวิธีทำเสมอนะคะแล้วก็ขีดเส้นใต้ไป2เส้นนะคะบรรทัดตอบนะคะนักเรียนจะเขียนเป็นตัวเลขไทยเท่านั้นนะคะเราจะไม่เขียนตัวเลขอาราบิกเพราะว่าตัวเลขอาราบิกเราเขียนบรรทัดนี้ไปแล้วนะคะข้อนี้นะคะ542ถูกลบด้วย317ได้ผลลัพธ์เป็น225นั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะได้คำตอบเสร็จแล้วอย่าลืมขีดเส้นใต้นะคะเป็นการจบการทำงาน1เส้นนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างเสริมตัวอย่างที่2กันนะคะ ตัวอย่างเสริมตัวอย่างที่2นี้นะคะ ก็จะเหมือนตัวอย่างแรกเลยนะคะจะมีการกระจายเกิดขึ้นเพราะว่ามีเลขโดดในตัวตั้ง บางหลักที่มีค่าน้อยกว่าตัวลบนั่นเองนะคะตัวอย่างที่2เขาบอกว่า364ถูกลบด้วย127เหมือนเดิมนะคะให้นักเรียนตั้งเลขโดดในแต่ละหลักทั้งตัวตั้งแล้วก็ตัวลบให้ตรงกันนะคะ364ถูกลบด้วย127นะคะเขียนเลขโดดในแต่ละหลักตรงกันเสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนขีดเส้นใต้ไป1เส้นนะคะเมื่อเขียนโจทย์หมดแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเมื่อเราเขียนหลักเลขโดดในแต่ละหลักตรงกันแล้วนะคะเราก็จะไปพิจารณาการลบในหลักหน่วยก่อนเลยนะคะเหมือนที่เราเคยบอกไปว่าเราจะลบจากข้างหลังแล้วก็วนไปข้างหน้านะคะ หลักหน่วยนะคะ ข้อนี้นะคะตัวตั้งเป็น4หน่วยตัวลบเป็น7หน่วยคิดง่ายๆคือนักเรียนมีเงินอยู่4บาทแต่นักเรียนต้องการซื้อขนม7บาทซื้อไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นจะมีการกระจายเกิดขึ้นนะคะตัวที่จะกระจายให้เรานั่นก็คือหลักถัดไปหลักถัดจากหลักหน่วยนั่นก็คือหลัก10นะคะ60กระจายมาให้4หน่วยนะคะเหมือนเดิมที่เราเคยเรียนกันไปแล้วนั่นก็คือ1 10นะคะเมื่อ1 10กระจายมานะคะเมื่อมาเทียบเป็นหน่วยหลักหน่วยแล้วนะคะก็จะได้เป็น10หน่วยนะคะ1 10หรือ10หน่วยนั่นเองนะคะ จากเดิมนะคะเรามีอยู่60กระจายไป1 10เราก็จะเหลือ 50 นะคะ แล้วก็หลักหน่วยจากเดิมมีอยู่ 4 หน่วยได้มาเพิ่มอีก 10 หน่วย ก็จะกลายเป็น 14 หน่วยนั่นเอง ตอนนี้นักเรียนมีเงิน 14 บาท สามารถซื้อขนม 7 บาทได้หรือยังเอ่ย ซื้อได้แล้วนะคะ เพราะว่านักเรียนมีเงิน 14 บาทแล้ว ซื้อขนม 7 บาทได้สบายแล้ว ดังนั้นนะคะ นักเรียนมีเงิน 14 บาท ซื้อขนม 7 บาท นักเรียนก็เหลือเงินอยู่ 7 บาทนั่นเอง ต่อไปนะคะ พิจารณาการลบในหลัก 10 นะคะ จากเดิมมีอยู่ 60 นะคะ แต่ว่าเรากระจายไปให้หลักหน่วยแล้ว 10 เราก็เหลือแค่ 50 50 ถูกลบด้วย 20 ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น 30 นั่นเองนะคะ ต่อไปพิจารณาการลบในหลักร้อยนะคะ 300 ถูกลบด้วย 100 ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น 200 นั่นเองนะคะ การกระจายเหมือนเดิมนะคะ จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเลขโดดนะคะ ในแต่ละหลักนะคะ หรือว่าในหลักนั้นๆนะคะ ของตัวตั้งมีค่าน้อยกว่าตัวลบนั่นเอง ทุกครั้งเลยนะคะคำตอบของเราจะเขียนตรงกับคำว่าวิธีทำนะคะ อันนี้ครูเน้นย้ำเสมอนะคะ แต่ก็ยังมีนักเรียนบางคนนะคะ ที่ยังเขียนคำตอบออกมาตรงกลางนะคะ ที่ต้องเขียนตรงนี้นะคะ เพื่อความสวยงามแล้วก็ความเป็นระเบียบนะคะ เมื่อเขียนคำว่าตอบเสร็จแล้วอย่าลืมขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ เหมือนเดิมเลยทุกครั้งนะคะ บรรทัดที่มีคำว่าตอบเราจะเขียนเป็นตัวเลขไทยเท่านั้นนะคะ ดังนั้นนะคะ ข้อนี้นะคะ 364 ถูกลบด้วย 127 ได้ผลลัพธ์เป็น 237 นั่นเองนะคะ อย่าเขียนตัวหนังสือนะคะกับตัวเลขชิดติดกันนะคะ เราต้องเขียนให้มีระยะห่างนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้เป็นการจบการทำงานในข้อนี้ 1 เส้นนะคะ เส้นใต้นักเรียนจะขีดที่บรรทัดสีดำ จะไม่ขีดที่บรรทัดสีน้ำเงินนะคะ เป็นไงคะนักเรียนยากไหมนะคะ ถ้าเกิดว่า นักเรียนมีอะไรสงสัยข้องใจยังไงนะคะ มีข้อไหนสงสัยไม่เข้าใจสามารถทักมาถามครูได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ครูจะฝากไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมไปทบทวนนะคะ เรื่องการกระจายนะคะ เราจะกระจายก็ต่อเมื่อนะคะ ตัวตั้งนะคะ มีค่าน้อยกว่าตัวลบนั่นเองนะคะ แล้วตัวที่จะกระจายให้เราก็คือหลักถัดไปนะคะ ที่เราจะพิจารณาต่อจากหลักที่เราทำการลบนะคะ ถ้าเกิดว่า เข้าใจแล้วเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่าค่ะ